ผมไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย ใครบอก NETA เป็น city car นี่ ผมบอกเลยต่างจังหวัด NETA V เยอะนะครับ ตีง่ายๆ กิโลเมตรละ 1 บาทนั่นเองครับ กับการขับเจ้า NETA V เดินทางไกลในช่วง DC on Peak แบบนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Paknam536 ครับ วันนี้ผมต้องขับรถยนต์ไฟฟ้าเดินทางไกลอีกครั้งหนึ่งครับ โดยวันนี้ผมจะขับเดินทางไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้ารถยนต์ไฟฟ้า NETA V ของผมเนี่ยใช้งานเดินทางไกลในคลิปนี้จะเป็นอย่างไร ก็ไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Paknam536 พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปด้วยกันครับ ตอนนี้เรา reset trip เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็พร้อมออกเดินทาง เดี๋ยวก่อนจะออกเดินทางผมจะเอารถไปเปลี่ยนยางก่อน ตอนนี้ผมมาเอารถมาเปลี่ยนยางก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าสภาพยางมันไม่ไหวจริงๆนะ ยางที่ผมใส่เนี่ยใส่เป็นยาง Dunlop SP Sport LM 705นะครับ เป็นสเปคไซส์ยางเนี่ยสเปคเดียวกับตัวที่ติดรถมาเลย 185/55 R16 นะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน ช่วงนี้ฝนแบบตกด้วยเนี่ยฟ้ามืดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ยางชุดใหม่แล้วก็ขับเดินทางไกลเนี่ย น่าจะใช้ดีนะดูสเปคมาละเอาละครับตอนนี้เปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราพร้อมออกเดินทางแล้วนี่ ใส่ยางใหม่ไปเลย ยาง Dunlop SP Sport LM 705นะฮะ 38/23 นะครับ ยางถือว่าค่อนข้างใหม่มากเลยนะ นี่ก็เอาละครับตอนนี้ผมทำธุระในเมืองเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มออกเดินทางไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลการเดินทางเบื้องต้นกัน ตอนนี้ปริมาณแบตเตอรี่ของผมคงเหลืออยู่ที่ 75% นะครับ โดยผมจะวางจุดชาร์จทั้งหมดเนี่ย จะมีจุดชาร์จทั้งหมด 4 จุดรวมจุดสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นจุดแรกที่ผม mark ไว้นะฮะ ก็จะเป็นที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ระยะทางเนี่ยขับไปประมาณ 100 กิโลเมตรนะ มันจะประมาณเที่ยงพอดีผมก็จะแวะกินข้าวกลางวันแถวๆนั้นนะนี่ ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะว่าไปถึงเนี่ยมันพักเที่ยงพอดี ผมก็จะใช้เวลาพักเที่ยงเนี่ยในการชาร์จแบตเตอรี่ โดยผมได้คำนวณแล้วว่า ไปถึงตรงนั้นเนี่ยน่าจะเหลือแบตเตอรี่ประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็พอดีนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะใช้แบตเตอรี่แค่ช่วง 30-80% โดยส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามันเป็นการขับทางไกลที่สถานีชาร์จเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะครับ แบบสถานีชาร์จแต่ละจุดเนี่ยค่อนข้างห่างกัน เนื่องจากว่าการไปจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยมันเป็นเมืองรองนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ยขับรถไฟฟ้าไปเมืองรองเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปด้วยกัน ตอนนี้เราเดินทางถึงจังหวัดอ่างทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานีชัยโยปิโตรเลียม มีหลังคาจุดชาร์จรถไฟฟ้าให้ด้วย อันนี้ดีมากเลยนะครับ ผมมาถึงก่อนเวลาค่อนข้างเยอะนะ ผมจองไว้ตอน เที่ยงครึ่งนะครับ ตอนนี้แค่เที่ยง 26 นะ ก็ต้องนั่งรอคิวแป๊บหนึ่ง รอคิวก่อน ในที่สุดก็ได้เริ่มชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนแจ้ง ถึงผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าทุกท่านเลยนะครับ รวมถึงผู้ที่กำลังจะเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตทุกท่านนะครับ เวลาเอารถยนต์ไฟฟ้ามาชาร์จในสถานีชาร์จสาธารณะเนี่ย แนะนำเลยนะครับว่าควรมีความรับผิดชอบต่อสังคมบ้างนะครับ ผมเจอบ่อยมาก คือเวลามีคนเขาต่อรอชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย แน่นอนว่าคนที่มารอชาร์จเนี่ยเขาไม่ได้ชิลกันทุกคนนะครับ เขามาชาร์จ DC เนี่ยคือเขารีบอยู่แล้วนะฮะ การที่คุณเอ้อระเหยลอยชายหรือแบบค่อยๆทำนู่นทำนี่ช้าๆเนี่ย มันเป็นการเสียเวลาคนข้างหลังนะครับ โดยเฉพาะคนที่เขาจองเวลามาแล้ว แล้วเขารอที่จะชาร์จในเวลาเนี้ย ทุกนาทีเขามีค่าหมดนะครับ แล้วเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่เนี้ยผมเจอแล้ว <laughs> คือโดนกับตัวเลยนะครับ ผมรอชาร์จอยู่เนี่ย ผมก็มองนานมากว่าเอ้ยผมจองเวลานี้ไว้ แล้วทำไม รถคันข้างหน้าผมเนี่ยเขาไม่ออกสักทีนะครับ สรุปคือ เขาไปไหนไม่รู้ครับ แล้วก็กลับมาอีกทีคือในเวลาที่ผมจองไว้แล้ว ทั้งๆที่ระบบเนี่ยมันจะตัดล่วงหน้าก่อนถึงเวลาคนจองไว้ประมาณ 3 นาที ระบบตอนนี้เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ คือตัดก่อน แต่เนี่ย คือเขาไม่มานะครับ ไม่ปรากฏตัวจนกระทั่งผมถึงเวลาจองแล้ว ผมจองไว้ 12:30 กว่าจะปรากฏตัวจริงๆ 12:32 แล้วความเอ้อระเหยของเขาคือ เขาก็ถอดสายชาร์จแล้วก็นั่งเฉยๆในรถ เป็นเรื่องที่ผมแบบ เซอร์ไพรส์มาก แล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอการกระทำแบบนี้กับ จากผู้ใช้รถไฟฟ้านะครับ ผมไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเจอจริงๆนะครับ ซึ่ง เวลามีคนรอเนี่ย ผมขอพูดถึงทุกคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับ รวมถึงคนที่จะมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต เวลาชาร์จ DC เนี่ย รบกวนมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ถ้ามีคนเขาจอดรอเนี่ย เราก็ต้องเอ๊ะแล้วว่า เอ้ย เขาต้องรอชาร์จอยู่แน่ๆเลย แล้วเวลาที่คุณจองไว้เนี่ย คุณจองไว้ถึงเมื่อไหร่ แบตเตอรี่ของคุณเต็มหรือยังนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสล็อตเวลาการจองเนี่ย ถ้าคุณจองจนถึงเวลาที่หมดของคุณแล้วเนี่ย หมดช่วงเวลาการจองของคุณ หรือมีคนเขาจองต่อหลังคุณเนี่ย คุณก็ควรออกจากจุดชาร์จซะตามเวลาที่คุณหมดไปนะครับ ไม่ใช่มากักจุดไว้แล้วก็ให้คนที่เขาจองไว้นั่งรอนะครับ อันนี้มันเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่น่ารักเลยนะครับ ก็ต้องขอฝากไปยังทุกท่านนะครับ ว่ารบกวนมีความรับผิดชอบต่อสังคม เพราะว่า ความ ลีลาของคุณเนี่ยที่คุณมองว่าสัก 2-3 นาที คุณขอลีลาแป๊บนึงเนี่ย มันเสียเวลาคนอื่นนะครับ เพราะว่าเวลาคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในโลก นะครับ ก็โอเค บ่นเสร็จแล้ว เที่ยงครึ่งกินข้าวดีกว่า เอาละครับตอนนี้ผมเดินทางถึงนครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งก็ถ้าเกิดนับตามเวลาล้อหมุนจริงๆผมออกมา 11 โมงนะครับจากกรุงเทพประมาณ 11 ครึ่งนะฮะก็จะทำธุระเสร็จเนาะมาถึงนี่ก็ใช้เวลา 11 12 13 14 ก็ 3 ชั่วโมงนะครับสำหรับการขับเจ้า NETA V จากกรุงเทพมายังนครสวรรค์เนี่ยใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับแวะชาร์จไปทีเดียวนะคือตอนกินข้าวกลางวันเท่านั้นเองแล้วก็อันนี้คือ เป็นจุดแวะ ชาร์จแบบจริงจังแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็แวะเข้าห้องน้ำไปแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาผมเข้ามาตอน 2:37 นะ 2:37 ตอนนี้ 2:50 แล้วนะก็เดี๋ยวประมาณสัก เกือบบ่าย 3เดี๋ยวออกแล้วแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อมุ่งหน้าอุตรดิตถ์ครับออกเดินทางต่อแล้วนะครับชาร์จแบตเตอรี่มาแค่ 54% ก็เพียงพอเพราะว่าระยะทางที่ต้องขับต่อเนี่ยอีกประมาณ109กิโลเมตรเท่านั้นเองไม่ได้ไกลมากนะครับก็ใช้ไฟฟ้าประมาณสัก 40% นะครับ เนี่ยมันแค่นี้ก็พอแล้วแล้วเราก็ไปต่อได้เราไม่จำเป็นต้องชาร์จให้มันแบบ ไฟจุกๆนะครับเอาแค่พอใช้งานก็พอเพราะว่า คนใช้รถเยอะนะครับเนี่ยดูวันนี้โอ้โหรถเยอะมากบนถนน โอเคเราไปกันต่อครับ ใครบอกเนต้าเป็น city car นี่ ผมบอกเลยต่างจังหวัด NETA V เยอะนะครับ ใช้ค่อนข้างเยอะเลยนี่ก็เจออีกคันหนึ่ง นี่ ตอนนี้ ขับมาแวะชาร์จก่อน แบตเตอรี่ดูเหลือ 13% นะครับโอ้โห ไปชาร์จรถก่อน นู่นเลยโอ้โหเต็มไปด้วย NETA V <laughs> เต็มนะครับเต็มไม่เป็นไรเราจองไว้แล้วนะ เราก็ ย่องๆเข้าไปแล้วก็ จอดยิ้มยิ้ม <laughs> นี่เต็มหมดเลยมีแต่ NETA V แล้วก็เข้าไปอีกคันหนึ่ง เป็น Triple NETA V ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับชาร์จแบตรถอยู่ใน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ที่ชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะเมื่อกี้ NETA จอด3คันเลย <laughs> เราจองไว้เนาะเราก็ได้ชาร์จ DC แล้วตอนนี้ก็แบตเตอรี่ที่เราเข้ามาเนี่ยเราเข้ามาที่ 13% นะฮะก็ถือว่าเข้ามาด้วยปริมาณแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวตอนนี้ปตท.เขาเปลี่ยนวิธีการจองใหม่นะครับจากเดิมเนี่ยที่การจองจุดชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยเราจะจองได้ 55 นาทีใช่ไหมครับแล้วก็ค่าจอง 40 บาทแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเป็น 1 สล็อตเวลาเนี่ยจะ ใช้ได้อยู่ที่ 27 นาทีแล้วก็ค่าจองปรับลงมาเหลือ 20 บาทแต่ว่าจุดหนึ่งที่ผมว่าดีมากๆเลยนั่นคือ คุณจะสามารถชาร์จข้ามช่วงเวลาต่อได้เลยในกรณีที่ช่องชาร์จนั้นไม่ได้มีคนกดจองเอาไว้นะครับอันนี้ผมว่าดีนะอย่างตอนเนี้ยผมจองชาร์จไว้ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ได้มีใครมาชาร์จต่อผมก็เลยชาร์จต่อยาวๆได้เลยอย่างตอนนี้ผมชาร์จมาประมาณเกือบๆ30 นาทีแล้วนะครับก็ชาร์จต่อยาวๆได้เลยอันเนี้ยผมว่าดีนะเป็นการปรับปรุงที่ดีขึ้นแต่ว่าแหมแอปเขาก็ยังค่อนข้างอ่องๆอยู่บ่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่อง call center ที่ติดต่อยากมากๆนะครับคือโทรไปไม่เคยรับสายเลย <laughs> แต่ว่าในกลุ่มก็มีการแชร์ไอเดียกันนะครับว่าถ้าเกิดเราติดต่อกับ call center ไม่ได้ให้ส่งอีเมลแทนนะครับเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยผมเอารถไปชาร์จที่แรกมาเนี่ยผมเจอปัญหาเรื่องที่ว่าตัวแอปพลิเคชันมันไม่ตัดยอดเงินผมนะครับทำให้ผมไม่สามารถชาร์จที่สถานีต่อไปได้ พอส่งอีเมลไปปุ๊บไม่เกิน10นาทีเขาแก้ปัญหาให้เรียบร้อยเลยเพราะงั้นแล้วถ้ามาชาร์จรถที่ปตท.แล้วตัวแอปมีปัญหาตัดเงินไม่ได้หรือกดจองไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าโทรไม่ติดแนะนำส่งอีเมลเลยครับอีเมลเนี่ยเร็วมากแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าโอเคเลยนะตอนแรกนี้ผมก็แอบหงุดหงิดนะแบบโทรเป็น10สายแบบไม่ติดเลยนะ พอส่งเมลปุ๊บไม่เกิน10นาทีแก้ปัญหาแล้วอันเนี้ย เพราะว่าดีเพราะงั้นอย่าลืมถ้าชาร์จปตท.เจอปัญหาส่งอีเมลเท่านั้น <laughs> โอเคเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมออกเดินทางต่อไปอุตรดิตถ์แล้วตอนนี้ชาร์จมาสักครึ่งชั่วโมงพอละเดี๋ยวเราไปต่อเลย เอาละครับเดินทางถึงจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าเดินทางมาอย่างยาวนานนะเราออกจากกรุงเทพตั้งแต่ 11:30 นตอนนี้ 6:30 นนะครับก็ใช้เวลา 12 13 14 15 16 16 18 7 ชั่วโมงพอดีนะฮะก็ ถือว่าไม่ได้ช้าจนเกินไปนะเพราะว่าอย่างเวลาใน Google เนี่ย Google Map บอกว่าใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าๆนะฮะก็ใช้เวลาขับจริง 7 ชั่วโมงผมว่าโอเคอยู่นะไม่ได้นานจนเกินไปนะสำหรับการขับเจ้า NETA V นะถือว่าโอเคนะขับมานี่ก็ ขับมาความเร็วยืนพื้น110 120 ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้เวลาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับการขับรถยนต์ไฟฟ้า NETA V เดินทางมายังจังหวัดอุตรดิตถ์ ตอนนี้ก็ชาร์จแบตอยู่นะฮะชาร์จแบตอยู่ ก็ คลิปนี้ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยว ชาร์จรถเสร็จเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีนึงครับ ตอนนี้ขอชาร์จรถก่อน แบตเตอรี่มานี่เหลืออยู่ 24% โห เรียกได้ว่าแห้งๆเลย <laughs> ตอนนี้ชาร์จอยู่ EV Station ตอนนี้ผมชาร์จพอแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาคำนวณค่าใช้จ่ายกันว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่ ผมจะเอา จำนวนเงินที่ผมชาร์จไปทั้งหมดเนี่ยมาคิดกับ ระยะทางที่ขับไปนะครับ โดยจำนวนเงินที่ผมชาร์จไปเนี่ยผมชาร์จไปอยู่ที่ 552 บาท 55 สตางค์นะครับ สำหรับระยะทางที่ขับไปเนี่ยอยู่ที่ 554 กิโลเมตรนะครับ ตีง่ายๆกิโลเมตรละ 1 บาทนั่นเองครับ กับการขับเจ้า NETA V เดินทางไกลในช่วง DC on peak แบบนี้นะครับ ค่าไฟในหน่วยละ 7.50 บาท แล้วก็ผมขับเนี่ยความเร็วก็คือ 110 120 นะ ค่าไฟก็ตก อยู่ที่กิโลเมตรละ 1 บาท ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าการขับรถยนต์ไฟฟ้าเดินทางไกลในวันธรรมดาเนี่ยค่าไฟก็ตกกิโลเมตรละบาทสำหรับเจ้า NETA V เลยนะถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหญ่ๆที่กินไฟเยอะกว่านี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่สูงขึ้นมากกว่านี้นะก็ต้องลองดูว่าโอเคไหมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับช่วงวันหยุดนะ หรือการขับกลางคืนเนี่ยค่าไฟจะถูกกว่าการขับช่วงกลางวัน กลางวันเนี่ยค่าไฟอยู่ที่ 7.50 บาท ส่วนช่วงกลางคืนกับวันหยุดเนี่ยจะอยู่ที่ 5.50 บาทนะ ก็ราคาค่อนข้างต่างกันเยอะอยู่นะครับ ต่างกันหน่วยละ 2 บาทเลยทีเดียว ก็ถ้าเกิดผมไปขับช่วง ถ้าเป็นช่วง off peak นะเขาเรียกช่วง off peak เนาะช่วง off peak เนี่ยที่ค่าไฟถูกกว่าหน่วยละ 2 บาทเนี่ย ผมจะมีค่าไฟอยู่ประมาณ 400 นิดๆนะฮะ แต่พอเนี่ยเราวิ่ง on peak เนี่ยค่าไฟมันจุกๆ ก็เลย ตกอยู่ที่กิโลเมตรละบาทเลยทีเดียว อันนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างแรงอยู่นะ ค่อนข้างแรงแต่ก็ต้องแลกกันนะกับการใช้งานรถไฟฟ้าเดินทางไกลก็ คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับการขับมาจังหวัดอุตรดิตถ์ ก็ ใช้เวลา 7 ชั่วโมงนะครับสำหรับการขับมา ช้ากว่า Google Map ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เพราะว่าเราต้องจอดชาร์จเนาะ แต่ละจุดที่ผมชาร์จในวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะชาร์จแค่ครึ่งชั่วโมงนะฮะเพราะว่าใช้ครึ่งชั่วโมงมันก็พอแล้วสำหรับการขับต่อนะฮะหรือบางทีผมชาร์จแค่ 20 นาทีด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ชาร์จถึง 80% ทุกรอบด้วย บางที่เนี่ยผมชาร์จแค่ถึง 50% ผมไปต่อแล้วเพราะรู้อยู่แล้วว่าข้างหน้าเนี่ยมันก็มีที่ชาร์จอีก <laughs> นะฮะก็เลยทำให้ทำเวลาได้ค่อนข้างดีนะฮะทีนี้ ถ้าเปรียบเทียบเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายช่วง on peak มันก็จะแอบสูงนิดนึงนะครับก็เอาไปฝากลองพิจารณากันดูนะครับว่าใช้รถยนต์ไฟฟ้าเดินทางไกลในช่วงวันธรรมดาเป็นอย่างไรครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Paknam536 ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ เราขับรถมาอุตรดิตถ์เมื่อวานนะครับ เพราะงั้นวันนี้เราก็ต้องมาดูศูนย์เนต้าที่อุตรดิตถ์สักหน่อยครับ ต้องบอกว่าศูนย์เนต้าที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยเป็นศูนย์บริการมาตรฐาน 3S เลยทีเดียวนะคุณผู้ชม นั่นคือ Sales Service Spare Part สามารถซื้อรถที่นี่ service รถที่นี่ ซ่อมรถที่นี่ทำได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนต้าอุตรดิตถ์เนี่ยโอ้โหศูนย์ใหญ่มากนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ เอาละครับ ผมพามาดูบรรยากาศภายในศูนย์เนต้าอุตรดิตถ์นะครับ เห็นได้ว่านี่ศูนย์บริการของเขากว้างใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็มีรถจอดโชว์ให้คุณเนี่ยได้ลองสัมผัสนะ นี่ NETA V มีให้ลองจับลองสัมผัสทั้ง 3 สีเลย สีฟ้า สีเขียวใหม่ และก็สีชมพูนะครับ มากันแบบครบครันเลยนะ อยากลองจับลองสัมผัสตัวรถเนี่ยเป็นอย่างไรฟีเจอร์ต่างๆ โอเคไหม เขามีให้เราลองหมดเลยนะครับ นี่มาลองจับดูได้ และที่สำคัญเลยนั่นคือส่วนของการทดสอบขับนะ สามารถออกไปทดสอบขับที่ด้านนอกได้เลยเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเป็นอย่างไร รถยนต์คันหนึ่งเนี่ยราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับ เพราะงั้นแล้วการได้ลองขับเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากกว่า ที่นี่เขาก็มีรถให้คุณเนี่ยสามารถทดลองขับได้ โดยที่เราสามารถลองเล่นฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็ออกไปขับด้านนอกที่ถนนใหญ่ได้เลย เรื่องหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆตั้งแต่ขับมาถึงอุตรดิตถ์เลยนั่นคือจังหวัดนี้เขาใช้รถไฟฟ้าเยอะมากครับ ไม่เพียงแต่เนต้านะยังมีรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์อื่นๆ รวมไปถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ใช้กันเยอะพอสมควรเลยนะในจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยมันทำให้ผมเปิดโลกเลยนะว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วรถยนต์ไฟฟ้ามันไม่ได้จำกัดเฉพาะการใช้งานสำหรับคนกรุงเทพนะคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ใช้กันเยอะมากๆเลย เพราะอย่างที่เราทราบกันดีผมยกตัวอย่างอย่าง NETA V ก็ได้ ซื้อ NETA V เนี่ยมันจะได้เป็นของแถมเนี่ยก็ได้ครบเซตเลยนะไม่ว่าจะเป็นตู้ชาร์จนะประกันชั้นหนึ่งติดฟิล์มอะไรพวกนี้เขาให้หมดโดยเฉพาะตัวของตู้ชาร์จเนี่ยสำคัญมากเพราะรถไฟฟ้าเนี่ย จะวิ่งได้ใกล้หรือไกลเนี่ยหรือจะแบบวิ่งไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้มันก็ต้องพึ่งตู้ชาร์จใช่ไหมครับซึ่งเนต้าเนี่ยเขาแถมตู้ชาร์จให้ทำให้ถ้าคุณติดตู้ชาร์จไว้ที่บ้านเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณก็จะมีสถานีชาร์จเป็นของตัวเองอยู่ที่บ้านนั่นเองทำให้คุณเนี่ยสามารถขับไปไหนมาไหนก็ได้ในระยะทางทำการของตัวรถอย่าง NETA V เนี่ย300 กิโลเมตรใช่ไหมต่อ1ชาร์จในการขับจริงนะ นั่นหมายความว่าคุณสามารถขับรถไปได้ไกลสุดเนี่ยจากบ้านคุณเนี่ยก็คือระยะทางประมาณ 150 กิโลเมตรครับไปกลับก็ 300 กิโลเมตรพอดีนะครับโดยที่ไม่ต้องชาร์จที่สถานีชาร์จข้างนอกเลยก็คือกลับบ้านชาร์จทุกวันได้สบายๆแต่ทีเนี้ยตั้งแต่ผมขับมาจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยสถานีชาร์จคงไม่ค่อยเยอะนะครับแต่เอาเข้าจริงนะสถานีชาร์จเนี่ยมันมีเยอะมากๆยิ่งอย่างที่นี่เนี่ย มีสถานีชาร์จเนี่ยหลักๆเนี่ยมีแทบจะทุกแบรนด์หลักเลยนะไม่ว่าจะเป็น PTT EV EleX PEA เนี่ยเขามีให้หมดเลยนะฮะในตัวจังหวัดเนี่ยคือมีหลายเจ้ามากๆแล้วก็ระหว่างทางที่ขับจากกรุงเทพมาอุตรดิตถ์เนี่ยเฮ้ยสถานีชาร์จมันเยอะมากเลยนะ คือช่วงตั้งแต่นครสวรรค์มาถึงอุตรดิตถ์เนี่ยมันจะเป็นนครสวรรค์พิษณุโลกอุตรดิตถ์เนี่ย มีสถานีชาร์จทุกจังหวัดเลยโอ้โหก็เรียกได้ว่าถ้าใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในต่างจังหวัดผมว่าช่วงเนี้ย ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะมันเพียงพอกับการใช้งานแล้วจากตอนแรกเนี่ย NETA V อาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็น city car ขับทางไกลไม่น่าไหวแต่เอาเข้าจริงขับทางไกลเฮ้ยมันขับได้นะขับสบายเลยเนี่ยอย่าง range ของเขาเนี่ย1ชาร์จเอาแบบขับ safe safe ช่วงไม่เกิน 80% เนี่ยเราก็ใช้ประมาณ200 กิโลเมตรชาร์จที่1แต่เอาเข้าจริงสถานีชาร์จมีแทบจะทุก100 กิโลเมตรด้วยซ้ำไปยิ่งถ้ารวมของทุกยี่ห้อเข้าด้วยกันเนี่ยโอ้โหสถานีชาร์จมันเยอะมากๆครับตอนนี้คือถ้าจะเอารถไฟฟ้าอย่างเนต้าเนี่ยคันเล็กๆเนี่ยวิ่งทางไกล จากหัวเมืองนึงไปหัวเมืองนึงเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกวันนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ ก็ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Paknam536 ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ